คลิปนี้เรามาหาหลักหน่วยจากเลข 2 และเลข 3 ยกกำลังเยอะมากนะครับ เราอาจจะเห็นข้อสอบเข้าม.1 ตามหลักสูตรสสวทหรือไม่ก็ การสอบเข้าของนักเรียนชั้นม.4 ในบางโรงเรียนนะครับ โจทย์จะบอกว่า จงหาผลคูณของหลักหน่วยของ 2 ยกกำลัง 1129 และ 3 ยกกำลัง 2028 เราลองมาดูหลักการกันว่าข้อนี้เราจะคิดได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมานั่งเขียนลงในกระดาษก่อนว่าในแต่ละเลขยกกำลัง มันให้ค่าเป็นเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็น2ยกกำลัง1 2ยกกำลัง2 2ยกกำลัง3 2ยกกำลัง4เราลองดูนะครับ2ยกกำลัง1จะมีค่าเท่ากับ2ก็คือมี2ตัวเดียวนะครับ2ยกกำลัง2ก็จะมีค่าเท่ากับ4 2ยกกำลัง8ก็จะมีค่าเท่ากับ8 2ยกกำลัง4ก็จะมีค่าเท่ากับ16ดังนั้นหลักหน่วยก็คือ6นะครับ2ยกกำลัง5ก็จะได้เท่ากับ32หลักหน่วยก็คือ2สังเกตดีๆว่ามันจะวนกลับมาที่เดิมนะครับ2ยกกำลัง6ก็จะมีค่าเท่ากับ64 2ยกกำลัง7ก็จะมีค่าเท่ากับ128หลักหน่วยก็คือ8 2ยกกำลัง8ก็จะมีค่าเท่ากับ256หลักหน่วยก็คือ6 2กำลัง9ก็จะมีค่าเท่ากับ512หลักหน่วยก็คือ2นะครับ มันจะวนกลับมาที่เดิม หลักการเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อเรารู้แล้วว่าในแต่ละ4ครั้งมันจะวนกลับมาที่เดิมฉะนั้นเราก็จะเอาเลข ยกกำลังหรือเลขชี้กำลังหารด้วย4นะครับไม่ว่าจะเป็น2หรือ3หารด้วย4แล้วเหลือเศษเท่าไหร่ ถ้าเหลือเศษ1แล้วก็คือมันก็คือ2 2ตัวเดียวถ้าเหลือเศษ2มันก็คือ2คูณ2ถ้าเหลือ3ก็คือ3คูณกัน2คูณกัน3ครั้ง มันก็จะเป็น8ถ้าไม่เหลือเศษเลยเศษ0มันก็คือ2คูณกัน4ครั้ง มันก็จะเป็น16หลักหน่วยก็คือ6ส่วน3ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าเศษ1มันก็จะเป็น3คูณ1ก็ได้กับ3งั้นหลักหน่วยก็คือ3ถ้าเหลือเศษ2มันก็คือ3คูณ3มันก็จะเป็น9ถ้าเหลือเศษ3มันก็คือ3คูณกัน3ครั้งมันก็จะได้27หลักหน่วยก็คือ7ถ้าไม่มีเศษเลยเศษ0มันก็คือ3คูณกัน3ครั้งก็จะได้81หลักหน่วยก็คือ1นะครับ เราลองดูตัวอย่างนะครับ2ยกกำลัง125ก็คือเอาเลขชี้กำลังหารด้วย4มันก็จะเหลือเศษ1ก็คือเอา2คูณกัน1ครั้ง มันก็จะเป็น คือผลลัพธ์ก็คือ2 2ยกกำลัง1026เอาเมื่อเอา4หารมันก็จะเหลือเศษ2เอา2คูณกัน2ครั้งก็จะเป็น4หลักหน่วยก็จะเป็น4 2ยกกำลัง1027เอาเลขชี้กำลังหารด้วย4มันก็จะเหลือเศษ3มันเอา2คูณกัน3ครั้งมันก็จะเป็น8หลักหน่วยก็คือ8 2ยกกำลัง1028 หารด้วย 4 ไม่มีเศษเลยเศษ0นะครับก็คือเอา2คูณกัน4ครั้งก็จะได้16หลักหน่วยก็คือ6นะครับ คราวนี้เราลองมาดู3ยกกำลังนะครับ คือในที่นี้ผมให้ตัวอย่างเป็น2ยกกำลัง3ยกกำลัง1025เมื่อเอา4หารแล้วเศษ1หลักหน่วยก็คือ3ส่วน3ยกกำลัง1026เมื่อเอา4หารแล้วก็จะได้เศษ2หลักหน่วยก็คือ9ส่วน3ยกกำลัง1027เมื่อ4หารแล้ว ก็จะได้เศษ3ผลลัพธ์ก็คือ27นะครับเมื่อ3คูณกัน3ครั้ง หลักหน่วยก็คือ7 3ยกกำลัง1028เมื่อ4หารและเศษ0เอา3คูณกัน4ครั้งก็จะได้81หลักหน่วยก็คือ1ส่วนเลข4ที่เป็นฐานยกกำลังนะครับ ถ้าเป็นเลข4ยกกำลังเยอะๆนี่ก็คือมันจะวนกลับมาที่เดิมแค่2ครั้ง ก็คือจะเป็นแค่4 6 4 6ฉะนั้น เราจะหารด้วย2นะครับ ถ้าเหลือเศษ1ก็คือหลักหน่วยก็คือ4ถ้าเหลือเศษ2หลักหน่วยก็คือ6เพราะนั้นมันจะซ้ำกันแค่4 6 4 6 4 6ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตารางสรุปนะครับ ในส่วนของเลขที่เป็นตัวฐานที่ยกกำลังนะครับ ถ้าเป็นเลข2เลข3เลข4ก็คือตามที่อธิบายไปแล้วนะครับ ส่วนเลข5กับเลข6เลข5เมื่อยกกำลังเลขใดๆหลักหน่วยก็จะคือ5เลข6ก็จะเหมือนกันถ้ายกกำลังเลขใดๆหลักหน่วยก็จะคือ6ส่วนเลข7 8 9มันก็จะเหมือนกับ2 3 4คือ7 8มันจะวนลูปแค่4รอบ4รอบ4ครั้งใน1รอบส่วนเลข9ก็จะวนลูปแค่2ครั้งนะครับ